ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นะคะ สวัสดี แฟนคลับ FC ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำแน่เนาะจ้าเนาะสนับสนุนแอดมินหนูน้อยด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาในวิดีโอเด้อจ้าเด้อดูวิดีโอให้จบนะคะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะจ้าเนาะก็จะเป็นการสนับสนุน แอดมินหนูน้อยแล้วนะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งครีมสบู่ธูปนั่นโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ตอนนี้สั่งได้คือธูปกับครีมเด้อจ้ะเด้อสบู่ตอนนี้ยังบ่มีของนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวถ้ามีของแอดมินหนูน้อยแจ้งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อสำหรับธูป ก็จะเป็นธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงทายเด้อจ้ะเด้อสำหรับครีมเป็นครีมทาฝ้านะจ๊ะเนาะครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืน ธูปชุดละ199 บาท ครีมชุดละ150 บาทส่งฟรีเด้อจ้าเด้อส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับท่านใดที่สะดวกโอนได้เลยนะจ๊ะเนาะส่งฟรีเหมือนกันส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนี่บ่บวกเพิ่มนะจ๊ะเด้อ150ก็คือ150 199ก็คือ199แจ้งที่อยู่สั่งแล้วก็แจ้งที่อยู่รอรับหน้าบ้านได้เลยนะจ๊ะเนาะ บ่มีบวกเพิ่มอีหยังทั้งสิ้นเด้อจ้ะเด้อท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าสั่งจองได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะคะแอดมินหนูน้อยเป็นคนรับสายเด้อจ้าเด้อ ไปรับชมในทางกันเลยนะจ๊ะเนาะสำหรับผล ฮานอยเมื่อวานนี้ ดีใจปังอีกแล้วนะจ๊ะเนาะดีใจกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะหนูน้อยดีใจกับทุกท่านด้วยจ้ะเด้อที่ถูกรางวัลนะจ๊ะเนาะ เจาะแตกนะจ๊ะเนาะสำหรับฮานอย มือ วานนี้เนาะจ๊ะเนาะเจาะแตก เจาะเข้าไปที่85เนาะจ๊ะเนาะมาชุดเดียวเหล็กในตารางก็มาชุดเดียว ที่85ได้จ้ะเด้อ85เจาะ ไปถึกโตที่ออกพอดีเนาะจ๊ะเนาะเลขในตาราง แล้วก็6ชุดเด่น3ชุดเน้นเจาะไปที่85สำหรับมื้อนี้มารับชมกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่31ตุลาคม 2565 เลขในตารางนะคะ สำหรับเลขในตารางนั้นเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่จะเป็นจับเก่งจับแม่นเนาะจ้ะเนาะ ก็คือจับเองได้เลย ร่วม3รอบเด้อจ้ะเด้อรอบพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดนะจ๊ะเนาะบ่ว่าเลขในตารางจะมารอบใดก่อนกะสร้าง ให้หยุดเด้อจ้ะเด้อบ่เกี่ยวกับ รอบเฉพาะกิจเด้อจ้ะเด้อบ่เกี่ยวรอบเฉพาะกิจแอดมินหนูน้อย บ่ได้เก่งให้รอบนั้นเด้อจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อย ถึงรอบเฉพาะกิจก็มากะสร้างเลขในตารางนี่ก็มาคือเก่านะจ๊ะเนาะบ่เกี่ยวกันเลย เน้นพิเศษปกติและกะ VIP เท่านั้นรอบเฉพาะกิจมาบ่มาเลขในตารางมาบ่มาบ่ต้องสนนะจ๊ะเนาะบ่เกี่ยวกับตัวนั้น เด่น6รอง7นะคะเด่น6รอง7วิ่ง7รูด7เด้อจ้าเด้อวิ่ง7รูด7แอดมินหนูน้อย เจาะให้วิ่ง7นะจ๊ะเนาะ6ชุดเด่น73 74 78 79 67 63นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนเนาะจ๊ะเนาะพิจารณาดีๆก่อนเด้อจ้ะเด้อว่าตรงกับเลขเจ้าของในใจบ่เนาะจ๊ะเนาะชอบจัดขัดผ่านแอดมินหน่อย ว่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ สำหรับเลขในตารางนั้นเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้มาหน่อยคู่เนาะจ้ะเนาะช่วงนี้มาแค่คู่เดียว ปกติแล้วอย่างต่ำก็คือ2คู่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ2คู่ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันไหมคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ